ครับมื้อนี้นะครับผม อ่าทีมงานสายหลอย สอจิตแจ้งนะครับก็สิมาเฮ็ดเมนู อ้อมหนูครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ก็จะเป็น วัตถุดิบเฮาครับก็สิมีหนูนะครับ ผมมื้อนี้ได้หนูมาครับ ผม ก็เลยสิมาออมครับ หนูหนูนี่หนูซื้อเพิ่นมานะครับเนาะเพิ่น เกี่ยวข้าวว่าซั่นครับเพิ่นก็เลยไปตีมาให้ครับ อันนี้ก็สิมีผักชีนะครับผักหอม แล้วก็ผักกาดจองนะครับ ผักกาดจองผักพายนะครับ ไข่ใบมะกรูดพริกนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนู แปลกๆเมนูอีสานครับ ถ้าเป็นทางอีสานก็สิบ่แปลกนะครับเมนูนี้เมนูอ่อมหนูครับ พี่น้อง เดี๋ยว มาคอยชมกันครับอ่อมหนูสิเป็นจั่งใดครับผมมื้อนี้ ผมอันแรกนะครับ ผมบัดนี้เราก็ เอาหนูมาสับก่อนครับ แต่ว่าผมสิเอา ชุด ตับมันนี่ครับ เอาออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับตับหนูนะครับนี่ ตับหนูพี่น้องนี่เอาไว้ก่อนครับ นะครับ เดี๋ยวผมก็สิสับเป็นตอนน้อยๆเด้อพี่น้องครับบัดนี้ เดี๋ยวสับหนูครับ สับ จักหน่อยนะครับ ผมให้มันบ่ละเอียดครับให้เป็นชิ้นน้อยๆนะครับสับหนูก็เลย ครับ ครับพี่น้องครับหลังจากเรา เอ่อสับหนูเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ เราก็ มาตำเครื่องครับ พี่น้องบัดนี้ก็ ตะไคร้ใบมะกรูด ครับพริกนะครับเทียมจักหน่อยนะครับ เอาใส่เกลือก่อนครับ เพื่อมันตำแหลกง่ายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเดี๋ยวผมตำเครื่องก่อนครับ ครับเราตำ เครื่องเสร็จแล้วนะครับ พี่น้องเราก็ ตักเครื่องใส่หนูเลยครับนี่ครับ <coughs> ถ้าตำเครื่องก็ละเอียดจักหน่อยครับ ใส่เครื่องเลยครับ ใส่เครื่องไปแล้วเราก็ ไปคั่วเด้อพี่น้อง คั่วมันสุกครับ คั่วแห้งจักสองน้ำสามน้ำครับ เดี๋ยว ตำเครื่องเสร็จแล้วก็ใส่หนูไปเลยครับแล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใส่เกลือครับ อ่าสวัสดีครับ ไปคั่วเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ ครับผมเราเราก็ เอาหนูมาคั่วเด้อพี่น้องเด้อครับ คั่ว ให้มันสุกครับให้มันแห้มพุ่นครับหนู แห้มแล้วเราก็สิเติมน้ำจักสองน้ำสามน้ำนะครับถ้าเป็นสูตรซอจินเจียงนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวคั่วหนูกันครับ ใส่น้ำลงไป จักหน่อยเด้อ อีก อีกหน่อยนึง ที่ขัวหนูมันสุกครับ อ่าโอเคเอากับขัวให้น้ำมันแห้งแล้วเราก็ค่อยใส่ไปอีกนะครับ เราก็ใส่น้ำปลาแดกลงไปครับพี่น้อง อ๋ออ่าพอแล้วครับสำเร็จพอครับเราก็อ่า ที่ใส่นี่คือเวลาเขาขัวแล้ว เครื่องปรุงมันสีขาวน้ำขาวเนื้อด้วยครับผมพี่น้องขัวไปเรื่อยๆครับ ใส่รสดีครับบัดนี้ อ่าปล่อยมันแหมเลยครับปล่อยมันแหมเลยจะขัวหลาย
เดี๋ยว เกียร์เกียร์ก่อน
ตับตับมันสีเละ ตามเลยรสดีครับผมแล้วเราก็ ขัวให้น้ำซุ่มน้ำอ้อเจาะมันนี่ครับให้มันแห้งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับขัวไปเรื่อยๆเอ้ยครับให้มันแห้งปล่อยไว้ให้มันยุบจักหน่อยเลยครับน้ำ แล้วเราก็ใส่น้ำไหมแล้วก็ขัวไหมครับ อันนี้ครับครับพี่น้องวันนี้ผมก็ใส่ <coughs> น้ำรอบสามเลยครับ นะครับน้ำมันสีแดงจึ้งครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้พ่อฟดจักหน่อยผมก็ เอาผักลงนะครับวันนี้ นี่ครับ ชิมดูครับนัวไปน้องหลังจากมัน ได้ที่แล้วเราก็จะใส่ผักนะครับนี่ครับ นี่ครับ ผัก ใส่ไปเลยครับ ให้มันยุบครับพี่น้องผักกันจอง ผักชีผักหอมนะครับโอ้ออมผักครับผมงวด เดี๋ยวมันก็ยุบครับพี่น้อง นี่ครับใส่ลงไปเลยครับ ครับซุ่มหนึ่ง พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะพอก่อนบ่
อืม
หลายแล้วนะ ว่าอะไรครับเป็น ลูกโดดโทษเลยครับ ลูกโดดใส่เนี่ย
มา
นี่ลูกโดดลูกโดดเด้อพี่น้องนี่ใส่ลูกโดด เอาใส่ลงไปเลยครับนั่นละครับ จวดครับมื้อนี้จวด โอเคครับเฮาก็ รอให้ผักมันสุกด้วยครับพี่น้องก็ โอเคครับบัดนี้ก็สิเป็นอ้อมหนูครับผม สูตรซอสจินเจียงครับพี่น้อง แซ่บๆครับ มื้อนี้ก็สิมีเมนูเพิ่มนะครับก็สิมี ขัวแมงจีนูนครับผม นี่ครับพี่น้อง แมงจีนูนเพิ่นเอามาให้ตาบ้านครับกับ ไส้กรอกครับอันนี้ไส้กรอกเฮ็ดเองนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับนี่เฮ็ดตากแดดไว้นี่ เฮ็ดเองครับลืมหน้าลืมหลังอยู่ ลืมหอมพริกไทยว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับผู้เพิ่นเฮ็ดเนาะ
ใส่รถเนาะ
อ่า ว่าครับ ครับพี่น้องครับ อ้อมหนูครับผักเฮาก็ เริ่มยุบแล้วครับผมนี่ จวดแล้วครับจวดแล้วจวดแล้วครับผมพี่น้องมื้อนี้ ออมหนูแซ่บๆเลยครับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับครับบัดนี้ พี่น้องครับอันนี้ใส่กรอกหมูเพิ่นเฮ็ดเองนะครับเพิ่นว่าบ่มีแตกว่าซั่นครับ บ่มีแตกนี่คือคือทอดไปมันสิบ่แตกออกจังซี่นะครับมันสิเป็นก้อนคูรูว่าซั่นเพิ่นว่าผมสิท่าเบิ่งอยู่ครับนี่ สูตร สูตรเพิ่นครับ
สมสูตรสมเด็จสูตรสมเด็จ
สูตรใหญ่ผมก็ท่าเบิ่ง สูตรสมเด็จบ่เอาผมสิท่าเบิ่ง ครับ แม่นความเพิ่นอยู่ครับนี่มันบ่แตกไหมครับผมพี่น้องมันเหลืองแล้วครับเริ่มเหลืองแล้วบ่แตกอีหลี โอ้แน่นอนครับแน่นอนของเพิ่นอยู่ สิได้ ยืมสูตรเพิ่นมาอยู่ครับ ยกมือผู้เฮ็ดสูตรนะครับนี่ผู้เฮ็ดสูตรโอนครับผู้เฮ็ดสูตรโอ้ ขย้อนเนาะเราเป็นแต่ลำด้วยเนาะ ผมดกปกได้เราก็ได้ นะครับพี่น้องเดี๋ยวทอดใส่กรอกครับนี่ ได้ที่แล้วครับพี่น้อง มันบ่แตกสับมันแตกนะ ไม่กินไง เบ้ยเพิ่นครับเพิ่นว่ามันบ่แตกมันความเพิ่นแล้วครับ หมูสุกครับเพิ่นเอาอันทับพี่สับครับเหลืองแล้ว อ่าผู้ใดสนใจนะครับเนี่ยพี่น้องทีมงานสายลอยเสาเจียงครับเพิ่นเฮ็ด ใส่กรอกหมูพร้อมครับหัดเฮ็ดครับนี่เราก็จะมาทอดลองมึงครับมันสิเป็นจังได ใส่จานเลยนี่ครับนั่นครับเป็นไดครับ พี่น้องมื้อนี้ เมนูแซ่บๆเลยมื้อนี้ครับ ครับผมพี่น้องต่อไปเฮาก็สิทอด ขั่วเอาทอดแล้วครับมาทอดแมงกินนเลยครับ ผมสิลองทอดครับผม ระวังด้วยครับผมโดดนะครับ อ่า ว่างครับ
พอได้
ฮะ
มันปรุงบ่
ปรุงใส่รสดีนะครับขั้นปรุง เอา อัน ครับผมพี่น้องครับบัดนี้ เมนูเฮาก็เรียบร้อยแล้วนะครับบัดนี้ครับก็มี ตำส้มนะครับพี่น้องออมหนูครับ ทอดแมงจีนูนนะครับกับทอดหนูครับผมพี่น้อง นี่ครับ กับทอดไส้กรอกพี่น้อง ก็ มากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กดติดตามที่งานสายลอยสอจิเจียงด้วยนะครับผมนี่ครับ แซ่บบ่ครับ
มาก
โอ้จังสี่เลยเนาะโอเคครับสวัสดีครับผม